สวัสดีทุกคนครับวันนี้พบกับอาจารย์เช่นเคยครับกับช่องพญาเต่านาคราชครับมาอาจารย์ก็มาลงแนวแล้วนะทุกคนไม่ค่อยได้ลงเลยนะเนื่องจากแบบว่าเดี๋ยวก็ไปงานนั่นเดี๋ยวก็ไปงานนี่คนมาสำนักก็เยอะอีกวันนี้อาจารย์จึงเจียดเวลามาลงเป็นตัวเลขนำโชคซึ่งเป็นแนวทางนำโชคในการเสี่ยงโชคเสี่ยงราบในครั้งนี้เลขมงคลนำโชคหรือว่ารัฐบาลไทยก็จะออกตรงกับวันที่สิบหกเมษายนวันที่สิบหกเมษายนนี้ตรงกับวันอาทิตย์ทุกคนนะในปีนี้เนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกเลยนะให้จับเด่นห้าเด่นเจ็ดเด่นหนึ่งไว้เนี่ยมาตลอดปีเลยนะแล้วก็มาตลอดปีเลยนะเลขเบิ้ลก็มาตลอดเลยนะช่วงนี้เลขเบิ้ลปีนี้เข้ามาสามรอบแล้วไล่มาตั้งแต่หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า เก้ามันมาแต่เลขจับคี่เลยเพราะฉะนั้นเลขคี่ถ้าเป็นเลขคี่เลขเลขคี่ที่เป็นเบิ้ลก็เหลืออยู่สาม สามแล้วก็อ่าเจ็ด เจ็ดที่เป็นเลขคู่แต่ในเลขกำลังวันของเราก็มีเด่นเข้ามาเหมือนกันว่าจะเด่นตัวไหนในเลขกำลังวันนะทุกคนนะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาวางตัวเลขเด่นนำโชคให้ทุกคนเลยเดี๋ยวเอาไปตารางไปก่อนนะแล้วตารางนี้ก็ทุกคนก็ไปจับดูนะอ่าตารางก็เอาไปจับดูนะซึ่งเป็นตารางเลขมงคลนำโชค อ่าตารางเลขมงคลนำโชคทุกคนทุกคนก็ลองเอาไปจับเป็นตัวเลขนำโชคกันดูนะครับ มันจะมาไอตัวเด่นเบิ้ลด้วยนะทุกคนแต่อาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันจะเด่นเบิ้ลตัวไหนนะอ่านี่อันนี้เป็นตารางตัวเลขนำโชคซึ่งเป็นตารางเด่น เด่นอะไรเด่นประจำวันอาทิตย์ที่สิบหกนะเลขเด่นประจำวันอาทิตย์ที่สิบหกมีเลขห้ามีเลขแปดมีเลขหกมีเลขหกเห็นไหมมันเด่นทับ มีเลขเบิ้ลด้วยนะหกหกนะทุกคนหกหกแปดแปดก็ได้นะแล้วก็ห้าหนึ่งมีสี่มีสี่มีหนึ่งมีห้ามีหกมีแปดมีหกใครคิดว่าเลขไหนจะเข้ามานี่นี่นี่คือตารางนะไปจับนะตารางเนี่ยอาจารย์อาจจะจับไม่เข้าทุกคนอาจจะดึงมานี่ก็ได้ อาจจะดึงมานี่ก็ได้ ดึงลงไปนี่ก็ได้เป็นห้าหกก็ได้ห้าแปด อ่าห้าหนึ่งห้าสี่สี่หนึ่ง สี่หกอะไรเงี้ยทุกคนก็ลองจับดู เห็นไหมอันนี้เป็นตารางเลขเด่นในเดือนนี้นะแล้วเลขที่มาเด่นกำลัง เลขที่มาเด่นกำลังวันที่มาเด่นกำลังวันในปีนี้นะครับอาจารย์ก็จะดึงมาให้ทั้งหมดนะดึงมาให้ทั้งหมดนี่อ่าหกหกตัว ดึงมาให้ทั้งหมดหกตัว เดี๋ยวเขียนก่อนนะทุกคนนะ นี่มาแล้วนะเลขเด่นที่เด่นในหกตัวนี้ที่เป็นเด่นในกำลังวันของวันอาทิตย์ที่สิบหกนะมีเลขหนึ่งเก้า เจ็ดเจ็ด สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง แปดหก สามห้าทุกคนนี่ นี่คือตัวเด่นจดไว้เลย อ่าจดไว้นะจดไว้นะนี่นะ อ่าจดไว้ นี่คือเลขเด่นอันนี้คือเด่นเด่นเลขคู่ แต่ถ้าเด่นเลขรวมล่ะเด่นเลขสามตัวล่ะ เด่นเลขสามตัวก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ชุด อ่าเด่นทั้งหมด อ่าตัวเด่นนะ นี่ เด่นในรอบนี้จะมีหามนะทุกคนนะมีหามนะมีหามมีเบิ้ลนะอ่าห้าสี่หนึ่ง หกหนึ่งแปดหกหกแปดห้าสามห้านี่ จดไว้เลยจดไว้เลย นี่จดไว้นะจดไว้นะ เอาไปเป็นแนวทางเนี่ยเลขก็จะมีอยู่ในลักษณะนี้ที่เป็นตัวเด่นทุกคนนะแต่ในรอบสถิตินะในรอบสถิติรอบสถิติคือย้อนกลับไปเลยนะย้อนกลับไปในรอบประมาณตั้งแต่ปีพศสี่สิบหกยาวมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยเลขที่มาเด่นสุดตลอดเลยที่ไปจับจับว่าเลขไหนมาเด่นสุดก็คือมีเลขหกนะเลขที่มาในรอบยี่สิบปีนะมีเลขหกมีเลขเก้า นะมีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งมีเลขสอง นะมีเลขแปดนะนะแล้วก็เบิ้ลเนี่ยมาทั้งหมดสามครั้งในรอบยี่สิบปีมาสามหรือสี่ครั้งในรอบยี่สิบปีนะเลขเบิ้ลมานะเลขเบิ้ลที่มามามาเบิ้ลในรอบปีนั้นก็จะมีสามสาม แปดแปดอ่าหกหกแต่เลขที่มาบ่อยสุดก็คือเก้าหกอ่ะ <coughs> ทุกคนนะนี่ นี่เห็นไหม <coughs> แล้วทุกคนคิดว่า จะมาเด่นตัวไหน <laughs> จะมาเด่นตัวไหนก็ต้องลองเอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันดูซึ่งเป็นเลขมงคลนำโชคกันดูทุกคน ปีใหม่นี้ <coughs> วันที่เดี๋ยวก็ วันที่ ขึ้นสงกรานต์ก็คือปีใหม่ไทยแล้วนะก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะอาบน้ำสงกรานต์นะสงน้ำสงกรานต์คลายเคราะห์คลายโศกโชคร้ายกลายเป็นดีให้ดวงดีไหลเข้าสู่ชีวิตคิดสิ่งใดจะได้สำเร็จสมปรารถนาไม่มีเคราะห์ไม่มีอุปสรรคนะอาจารย์ก็อวยพรให้ปีนี้โชคดีพุทธมาอุนะโมพุทธายะมหาเพ็งมหาภามหารวยดวงเศรษฐีไหลเข้าเงินแสนไหลเข้าเงินล้านไหลหาโชควาสนาดีใครเห็นคลิปนี้ให้มีแต่โชคลาภร่ำรวย